ชายพนมก้มส่องกราบสวัสดีครับ ได้แน่นอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบอกเคลียร์จบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ รัฐบาลยืนยันได้แน่นอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รายจะเข้าสู่ที่ประชุมนบคเร็วๆนี้ และเสนอต่อครม.คาดจบภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ แย้มปีหน้าเตรียมยกเครื่องบริหารจัดการเรื่องข้าวใหม่เพื่อให้ชาวนาได้มีข้าวคุณภาพสูงหลุดพ้นจากวงจรเดิม กรณีโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะใช้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รวมไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อรายคาดใช้งบประมาณ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทยังไม่ได้เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เนื่องจากต้องผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ และยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องชาวนาที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากน้ำท่วมว่าจะทำอย่างไร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ราคาข้าวขณะนี้มีแนวโน้มตกต่ำซึ่งเงินช่วยเหลือนี้มีความสำคัญในการประกอบอาชีพของชาวนา รัฐบาลไม่ได้ละเลยและได้รับฟังปัญหารวมถึงประชุมกันอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมนบคหลังจากนั้นเสนอต่อครม.คาดว่าจะจบภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ ครับนี่ก็เป็นข่าวคราวเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับคาดว่าจะได้ผลสรุปภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ขอบคุณครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชายพนมก้มส่อง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ชายพนมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ